สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราเดี๋ยวทำ2เธสะโลนิกาบทที่3ข้อที่1ถึง5 2เธสะโลนิกาบทที่3ข้อที่1ถึง5ก็เป็นคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลที่มีไปยังพี่น้องที่เมืองเทสะโลนิกา สิ่งที่ท่านหนุนใจผ่านคำอธิษฐานนะครับ ประเด็นหนึ่งที่เราต้องดูก่อนก็คือว่าอาจารย์เปาโลได้พูดถึงพระลักษณะของพระเจ้าที่ ทรงสำแดงหรือทรงทำงานอยู่ในเวลานั้นก็คือความสัตย์ซื่อของพระเจ้า นะพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ นะ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าทรงซื่อสัตย์ในทุกๆเรื่องในทุกๆคำสัญญาที่ให้ไว้กับมนุษย์นะตั้งแต่เริ่มสร้างโลกจนถึงชีวิตของเราในทุกวันนี้ก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร เราก็เห็นถึงความซื่อสัตย์ของพระองค์ โดยเฉพาะในหมู่ผู้เชื่อ เราก็จะเห็นถึงความซื่อสัตย์ผ่านคำสัญญาผ่านพันธสัญญาผ่าน ชีวิตของผู้เชื่อทุกๆคนที่ดำเนินไปกับพระองค์นั่นคือความซื่อสัตย์ของพระเจ้าและความซื่อสัตย์ของพระเจ้าก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญ นะเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ส่งผลถึงการดำเนินชีวิตของเราส่งผลถึง หรือเข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตของเรานะครับประการแรกก็คือว่าพระเจ้าจะทรงเสริมกำลังเรา ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยบางทีเราก็จะมีความท้อใจใช่ไหมครับมีความท้อใจมีความอ่อนแอมีความ รู้สึกว่า มันไม่มีกำลังเกิดขึ้น นะครับแต่สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าพระเจ้าจะเป็นกำลังให้กับเรา นะพระเจ้าจะเสริมกำลังเรานะพระเจ้าจะประทานเรี่ยวแรงให้กับเราซึ่งหลายครั้งเนี่ยเราจะมีประสบการณ์ว่าเฮ้ยหลายครั้งเราอยู่ในสภาพที่รู้สึกหดหู่ห่อเหี่ยวใจแต่ว่าเมื่อเราทูลขอกับพระเจ้าเมื่อเราทูลขอกำลังที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าก็ประทานกำลังให้กับเรา เราก็ไม่รู้ว่าประทานกำลังเนี่ยมันมาจากไหนใช่ไหมครับ เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรมากเป็นพิเศษแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระเจ้าจะเสริมกำลังชีวิตของเรา ในขณะที่เราท้อแท้ในขณะที่เราหมดหวังในขณะที่เรา ห่อเหี่ยวใจพระเจ้าก็จะเป็นกำลังสำหรับเราประการที่2ที่ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมตอนนี้ก็คือพระเจ้าจะป้องกันเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย นะพระเจ้าจะป้องกันเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันของเราเนี่ยหลายครั้งเรา สุ่มเสี่ยง นะสุ่มเสี่ยงที่จะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ อันตรายหรือไม่ถูกต้องหรือไม่ชอบธรรม นะพระเจ้าก็จะคอยปกป้องเรา เนี่ยพระเจ้าจะคอยป้องกันเรานะหลายครั้งการป้องกันของพระเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้ ชัดเจน ชัดเจนที่เราเห็นภาพชัดเจนแต่ว่าหลายครั้งการป้องกันของพระเจ้าก็ผ่านความคิดเล็กๆนะที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลสำหรับชีวิตของเราในการดำเนินชีวิต อันเนื่องมาจากความซื่อสัตย์ของพระเจ้า นะเพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์ของพระเจ้าก็เป็นเรื่องสำคัญนะแล้วก็ส่งผลให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้ นะได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมายที่ ดูเหมือนไม่มี มันเป็นแง่ลบไปหมด นะในสภาพสังคมที่เต็มไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบสภาพสังคมที่เต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรม สภาพสังคมที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายก็ได้ นะแต่ว่าเมื่อเรา มีพระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์ นะพระเจ้าจะเสริมกำลังเราในการดำเนินชีวิต นะเราจะไม่หมดหวังเพราะว่าอะไรเพราะว่าหันไปก็เจอความไม่ยุติธรรมหันไปก็เจอความเอารัดเอาเปรียบ แต่ว่าพระเจ้าจะเป็นกำลังสำหรับเราและพระเจ้าจะเป็นสิ่งที่คอยป้องกันเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหมด นะในเรื่องของการกระทำในเรื่องของความคิดในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆพระเจ้าก็จะคอยปกป้องพระเจ้าจะคอยชี้นำหรือพระเจ้าก็จะประทาน เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่จะทำให้เราหันไปจากสิ่งชั่วร้าย หันไปจากสิ่งที่ดูแล้วถ้าเราพลาดไปเนี่ยชีวิตของเราแย่แน่นะพระเจ้าก็จะประทานอย่างนั้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนี่คือความซื่อสัตย์ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา กลับมาชีวิตของเราเรา ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าเหมือนกับที่พระเจ้าทรงซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่า นะครับก็เป็นคำถามอีกเหมือนกันว่า เรามีชีวิตที่ซื่อสัตย์แบบนั้นไหม แบบที่พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ ในชีวิตของเราหรือเปล่า นะครับก็เป็นคำถามสำหรับเราในเช้าวันนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ